สวัสดีครับ ป๊อปจาก Tongchin Channel นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับหอพักมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน เป็นเรื่องที่น้องคนหนึ่งนะครับได้ส่งมาทางอีเมล น้องเขาไม่ได้เอ่ยชื่อไว้ อ่ะ แล้วก็เหมือนเดิม ผมจะเอาตัวผมเอง ไปแทนเป็นบุคคลที่หนึ่ง แล้วเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่ไปฟังกันเนี่ย ผมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์คลิปคลิปนี้ด้วย แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Tongchin ด้วยนะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นอันการเสียเวลา เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ผมเป็นนักศึกษามหาลัยครับ แล้วก็ได้พักอาศัยอยู่ที่หอแห่งหนึ่งข้างๆมหาลัยแล้วกัน คือหอพักเนี่ยเป็นหอพักที่นักศึกษาอยู่กันเยอะมากๆ แล้วคือตามประสานักศึกษาครับ ก็วันศุกร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีร้านเหล้าอยู่ใกล้ๆมหาลัย แล้วเด็กมหาลัยที่แบบอยู่หอไม่ได้กลับบ้านนะ ก็จะไปเฮฮาปาร์ตี้กันที่ร้านเหล้า แล้วหลังจากร้านเหล้าปิดเนี่ย ก็มักจะมาต่อกันที่ห้อง แล้วแบบบรรยากาศหอพักเนี่ยมันก็จะแบบดูมีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลา อาจจะฟังดูดีนะครับ แต่มันก็ไม่ดีในหลายๆแง่ อย่างเช่น อ่า บางคนเนี่ยที่อยากจะหลับนอนตอนกลางคืน ก็อาจจะยากซะหน่อย แต่สำหรับคนที่อยู่หอหอเนี้ยครับ คือเขารู้กันอยู่แล้วว่า เอ้ย ไอหอเนี้ยมันเฮฮาปาร์ตี้เสียงดังได้ไม่มีใครแบบไป ไปฟ้องนิติอ่ะ เออ แล้วทุกคนก็อยู่กันด้วยเหตุผลเหตุผลนี้ครับ ว่ามันชิล อ่ะ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่อยู่หอนี้แล้วก็เป็น party animal ตัวหนึ่ง party animal คือคนที่ชอบสังสรรค์ชอบกินเหล้าชอบออกสังคมอะไรประมาณนี้ ชีวิตประจำวันของผมเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่กับการเรียนแล้วก็การกินเหล้าตอนกลางคืน ก็คือกินเหล้าได้ทุกวี่ทุกวันจริงๆ ปาร์ตี้กันหนักมากๆ แต่ แต่ผมไม่ได้ติดเหล้านะเว้ย คือผมติดสังคมในวงเหล้าอ่ะ คือมันสนุกมันคุยกันแบบสนิทกันง่ายดีอ่ะ เออ ผมชอบบรรยากาศอย่างนั้นมากเลย แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับวงเหล้าเลยครับ อ้าว แล้วเล่าทำไมล่ะ คุณอาจจะถามใช่ไหม มันก็มีอยู่ว่ามีอยู่ช่วงเทอมเทอมหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าไอ้หอหอเนี่ยมันเงียบลงเว้ย มันเงียบลงแบบผิดสังเกตอะ คือปกติแบบตีหนึ่งตีสองเนี่ยเสียงร้านเหล้าข้างๆก็จะเงียบไปถูกไหม แล้วเสียงนั้นน่ะก็จะย้ายมาต่อที่หอพัก แต่คือหลังจากเปิดเทอมมาเนี่ยผมเริ่มสังเกตว่าพอเสียงร้านเหล้าข้างๆหอพักเงียบไปเว้ย มันไม่มีเสียงอะไรมาต่อที่แบบหอพักหอนี้เลยอะ ซึ่งมัน มันแปลกมากในระยะเวลาปีกว่าๆสองปีที่ผมอยู่มาที่เนี่ย คือแม่งไม่มีวันไหนอะที่ หอพักนี้จะเงียบตอนกลางคืน ยกเว้นช่วงสอบ อ่ะ แล้วก็มีอีกอย่างครับที่ทำให้ผมแบบเริ่มผิดสังเกตที่ว่า เพื่อนๆเริ่มที่จะไม่มากินต่อที่หอผมเว้ย คือปกติเนี่ย เวลาเรากินเสร็จที่ร้าน ถ้าไม่มาต่อห้องผม ก็ไปต่อห้องเพื่อนคนอื่น แต่หลังๆมาเนี่ย พอเปิดเทอมเทอมนี้ขึ้นมาเว้ย ไม่มีสักวันเลยที่ไอ้พวกบ้าเนี่ยจะมาที่ห้องผม ซึ่งมันแปลกมาก แต่ก็โอเคนะเว้ยว่าแบบห้องมันไม่รก แต่มันก็อด มันก็อดคิดไม่ได้ เข้าใจปะ เออ จน จนหอพักเริ่มที่จะแบบปิดป้ายประกาศว่ามีห้องว่างให้เช่า ทั้งๆที่ไอ้หอหอเนี่ยแม่งเต็มเกือบทุกเทอม จะว่างแค่ตอนต้นปีที่แบบเด็กปีท้ายๆจบ แล้วก็มีเด็กเข้ามาใหม่ เออ คือหอหอเนี่ยมันทั้งถูกทั้งอยู่ชิลแล้วแบบมีแต่คนอยากมาอยู่ ซึ่งแม่งไม่เคยแบบว่างมาก่อนเลย ยกเว้นแค่ช่วงเวลาที่ผมบอกนะครับ แต่เนี่ยแม่งเพิ่งเริ่มเทอมที่สองเว้ย แล้วแม่งมีป้ายแปะว่ามีห้องว่างให้ มีห้องว่างให้เช่า มัน มันแปลกอะ มัน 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 จะว่ายังไงดีคือมันไม่เหมือนเดิมแล้ว อ่ะ แล้วพอผ่านไปสัก สองสาม อาทิตย์ครับ ก็เพื่อนๆก็เริ่มแบบมาถามผมว่า เอ้ย แบบมึงยังอยู่หอนี้อีกเหรอวะ เออ นั่นนี่ ผมก็ตอบไปตามปกติว่า หอมันก็อยู่ปกติดีนะเว้ย เออ แต่มัน มัน มัน มันก็แปลกๆที่แบบตอนช่วงเนี้ยแม่งเงียบไปเว้ย ทำไมวะ ทำไมคนแม่งย้าย คนมันย้ายกันออกเยอะหรือยังไงวะ หรือว่าแบบมีหอเปิดใหม่ที่แบบดีกว่าถูกกว่าอะไรอย่างงี้ เออ ถ้ามี ถ้ามีมึงช่วยบอกกูหน่อยได้ไหม กูจะได้แบบไปลองดูแล้วถ้ามันดีกว่าจริงๆ กูจะได้ย้าย เพื่อนมันก็อ้ำๆอึ้งๆ แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ตอบ แล้วก็ชวนคุยประเด็นอื่น มันก็เพิ่มเป็นความสงสัยในตัวผมเรื่อยมา แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับ ผมมาได้รู้ว่าทำไมหอหอนี้คนถึงย้ายออก มันเริ่มจากที่แบบว่าทางนิติหอพักเนี่ยได้มาคุยกับผมตอนที่ผมกำลังเดินขึ้นหอ เขาก็ทักทายสัพเพเหระทั่วไป แล้วก็ถามว่า เออ น้องน้องน้องแบบอยู่หอนี้ได้ใช่ไหม อะไรอย่างนี้แบบขาดเหลืออะไรบอกพี่ได้นะ ผมก็แบบ เอ้ย เออ เหี้ยร้อยวันพันปีมันไม่เคยมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น ไม่เคยมี ไม่เคยมีบทสนทนานี้เกิดขึ้นมาก่อนเว้ย ซึ่งแม่งก็ แม่งทำให้ผมแบบแปลกใจละ อ่ะแต่ผมก็ไม่คิดอะไร ก็พอกลับมาถึงห้องเสร็จผมก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วก็รอไปกินเหล้ากับเพื่อน พอถึงเวลาผมก็ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนถูกไหม แล้ววันนั้นเนี่ยผมรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายตัวผมก็เลยก็เลยขอกลับหอก่อนอ่าพอผมมาถึงหอผมก็ทำทำตามรูทีนปกติครับก็ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เตรียมตัวที่จะนอนพอผมล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเนี่ยผมก็ไปยืนดูดบุหรี่ตรงระเบียงอยู่พักหนึ่งพอดูดบุหรี่ไปได้ประมาณครึ่งตัวเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นเว้ยมันผมได้ยินเสียงแบบโวยวายจากชั้นบนพอผมได้ยินเสียงโวยวายจากชั้นบนแบบมันไม่ใช่เสียงโวยวายที่เฮฮามันเป็นเสียงโวยวายแบบตื่นตูมอะไรสักอย่างผมก็เลยชะชะโงกหน้าไปที่ระเบียงเว้ยแล้วก็มองขึ้นไปข้างบนก็คือเห็นเงาแบบฟึบฟับฟึบฟับตรงระเบียงห้องชั้นบนถัดไปอีกประมาณ สามสี่ ชั้นผมก็แบบเอออะไรวะหรือว่าเจอแมงสาบในห้องผมก็ไม่คิดอะไรเราก็ยืนดูดบุหรี่ของเราต่อไปไอตอนที่เราดูดบุหรี่เนี่ยเราก็หันมองไปในห้องแล้วแบบดูทีวีที่เราเปิดทิ้งไว้เว้ยอ่ะแต่แต่คือปิดปิดประตูกระจกไว้เราก็ยืนดูดบุหรี่ไปสักพักเว้ยอยู่ดีๆอ่ะไอเงาในกระจกที่มันสะท้อนเห็นตัวเราอ่ะแม่งมีอะไรไม่รู้เว้ยฟึบผ่านไปอย่างเงี้ยข้างหลังเราคือเหมือนมีอะไรแบบฟึบอย่างงี้เว้ยด้วยด้วยสัญชาตญาณมันตกใจเว้ยเราก็เลยแบบหันควับไปมองแล้วก็รีบมองไปที่ข้างล่างเลยชะโงกหน้าไปที่ระเบียงแล้วก็มองไปที่ข้างล่างคืออารมณ์แบบไอ้เหี้ยข้างบนแม่งทำอะไรตกหรือเปล่าแต่พอเราชะโงกหน้าไปเนี่ยตรงพื้นก็เหมือนเดิมครับข้างล่างก็เป็นลานจอดรถปกติไม่มีอะไรตกไม่มีอะไรแปลกปลอมอยู่บนพื้นอ่ะเราก็คิดกับตัวเองว่าเอ้ยเราคงเมาแหละแม่งตาฝาดแหละมั้งก็ดับบุหรี่แล้วก็ตามกำลังจะเดินเข้าห้องไอ้จังหวะที่มือผมแบบจับประตูบานเลื่อนน่ะกำลังจะเปิดไอ้เงาอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันฟึบไปตอนแรกแม่งก็ฟึบลงมาอีกเว้ยจังหวะนั้นคือแบบเราสะดุ้งอ่ะคือเราอยู่ใกล้ๆกระจกมากเลยแล้วเงามันแบบเฉียดหน้าไปเงี้ยฟึบคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบผ่านหน้าเรานะอยู่ในกระจกอ่ะแล้วมันเฉียดหน้าไปเงี้ยฟึบเงี้ยแล้วเราแบบไอ้เหี้ยอะไรวะแล้วก็หันหลังไปดูเว้ยไอ้ครั้งเนี่ยคือเรามั่นใจมากว่าเราเห็นอะไรฟึบลงไปอ่ะเราก็เลยวิ่งไปที่ขอบระเบียงแล้วชะโงกหน้าลงไปดู แต่ก็เหมือนเดิมว่า เอ้ย เราไม่เห็นอะไร ก็เออ ไม่คิดอะไร ก็เลยเดินเข้าห้องไป เสร็จปุ๊บปิด ปิดผ้าม่านแล้วก็ไปนั่งดูทีวีเหมือนเดิม พอเรานั่งดูทีวีไปได้สักพักเนี่ย มันก็เริ่มแบบเคลิ้มๆจะหลับจะหลับแล้วอะ คืออารมณ์คนเมาอะเนาะ ไอตอนนั้นน่ะผมกำลังแบบเอนตัวอยู่ตรงโซฟาแบบอารมณ์ประมาณเนี้ย แล้วอยู่ดีๆเว้ย ไอประตูบานเลื่อน ประตูกระจกบานเลื่อนตรงระเบียงผมอะ มีเสียงแบบ กึ่ง คือแบบเหมือนมีลมตีมาแรงๆ หรือมีใครมาเขย่าอะ เออ ผมก็หันไปมองเว้ย แล้วก็แบบลุกขึ้นเดินไปเปิดดู พอเปิดไอ้บานเลื่อนเนี่ย คือหนึ่งเลย รู้สึกว่าไม่มีลมอะไรเลย ก็คือตัดไปได้เลยว่าไอ้เมื่อกี้คือลมพัด มันไม่น่าใช่ แล้วผมก็มานั่งคิดว่า แล้วมันเขย่าได้ยังไงวะ อ่ะ แต่ในหัวคือ คิดว่าไอ้ห้องข้างๆอ่ะ อาจจะมีใครปีนขึ้น อาจจะมีใครปีนข้ามระเบียงมา แล้วมาเขย่าห้องผม เข้าใจปะ แต่แบบ เออ มันไม่มีใคร มันไม่ ไม่น่ามีใครบ้าขนาดนั้นนะเว้ย ผมก็ยืนตรงระเบียงไปสักพักหนึ่งเว้ย มองซ้ายมองขวา แล้วจังหวะที่แบบผมกำลังหันไปหันมา มันเหมือนมีวัตถุอะไรเว้ย ผ่านหน้าผมไป ฟึบ อย่างเงี้ย คือสายตามัน มันพอคาดการณ์ได้ว่าไอ้วัตถุเนี่ย สีขาวๆที่ผ่านหน้าผมไปอ่ะ มันใหญ่มากเว้ย มันใหญ่ประมาณแบบ ครึ่งระเบียงอ่ะ เออ คือระเบียงผมอะประมาณกว้างประมาณสามเมตรอ่ะ ไอ้วัตถุเนี่ยที่ตกลงไปอ่ะ แม่ง แม่งกว้างประมาณครึ่งระเบียงอ่ะ รอบนี้ผมเห็นชัดมากว่าแม่งผ่านหน้าผมไปเว้ย ผมก็รีบชะโงกลงไปดูข้างล่างเว้ย แต่ก็เหมือนเดิมว่ามันไม่มีอะไร ก็อ่ะ ไอ้เหี้ยอะไรวะ แต่ก็แบบ เออ เมาแหละ ตาฝาดแหละ แล้วก็เดินเข้าห้องไปครับ รอบนี้ผมก็คิดว่า แม่ง กูแม่งเมาชิบหายแล้ว กูต้องนอนแล้ว ตามันเริ่มแบบ เริ่มเล่นตลกอะไรกับตัวผมเองละ ก็เลยเออ อ่ะ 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 นอน นอนแม่งตรงโซฟาเนี่ยแหละ แล้วก็หลับตาเว้ย พอหลับตาไปได้สักพักอะ ไอ้ประตูบานเลื่อน ประตูกระจกบานเลื่อนอะ ตรงระเบียง แม่งเขย่าเว้ย แต่รอบเนี่ย แม่งเขย่าอยู่นานมาก ผมก็วัดใจเลย ตื่นขึ้นมา ลุก พยุงตัวลุกขึ้นมา ประตูมันก็เขย่ากืออยู่ใช่ไหม ผมก็เปิดผ้าม่านเว้ย ฟึบกะแบบ ปึ้งมาเหี้ยใครอยู่กูจะแบบ เอาไม้ เอาไม้กวาดไล่ฟาดแม่งอะ แต่ผมเปิดเข้าไป เปิดออกไปเว้ย ประตูก็สั่นอยู่ แต่ไม่มีใครอยู่เว้ย ตอนนั้นมัน มันใจเริ่มแป้วแล้วอะ คือ อะ คิดว่าถ้าเป็นลมอะ แม่งคงเป็นลมพายุที่แรงมาก แล้วผมก็ดูจังหวะว่ามันกึ้ง ๆ ๆ อยู่ใช่ไหม กะว่าถ้าผมเปิดไปตอนมันกึ้งอะ แสดงว่าลมมันต้องตีหน้าเว้ย ถ้ามันเป็นลมจริงๆ ลมมันต้องตีหน้าเว้ย ผมก็เอานิ้วไปเกี่ยวประตูแล้วรีบเปิดให้ไวที่สุดครับ แต่ มันไม่รู้สึกอะไรเลยเว้ย มันไม่รู้สึกว่ามีลมหรืออะไรเลยเว้ย แล้วไอ้ประตูกระจกข้างที่ผมไม่ได้เปิด มันก็กึ่งกึ่งกึ่งอยู่อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยจังหวะนั้นคือแบบไม่เอาแล้ว ผมคว้ากระเป๋าตังค์คว้าโทรศัพท์ แล้วออกจากห้องไปเลยครับ รีบโทรหาเพื่อนว่า เอ้ย มึงยังอยู่ที่ร้านเหล้าหรือเปล่า หรือว่ากลับหอแล้ว คืนนี้กูขอไปนอนห้องมึงได้ไหม อ่ะ เพื่อนมันก็บอก เอ้ย มาเลย มาเลย กูอยู่ที่หอ นั่งกินกันอยู่เนี่ย พวกมึงมาเลย เออ แล้วมันก็ไม่ถามอะไรสักคำเลยนะเว้ยว่าผมเป็นอะไรหรือเปล่า อ่ะ ผมก็โอเคไม่เป็นไร เรารู้สึกไม่โอเคกับห้องห้องนี้แล้วอะ เราก็เดินลง เดินลงบันไดหอลงมาเว้ย แล้วไอ้จังหวะที่กำลังจะออกจากหออะ เราต้องผ่านแบบนิติใช่ไหม แล้วมันมีนิตินั่งอยู่ในหอ นั่ง นั่งอยู่ในออฟฟิศคนหนึ่งเว้ย เห็น เห็นเราแบบกำลังเดินออกไปหน้าตาตื่นอะ เขาก็รีบเปิดไอ้ตรงหน้าต่างเล็กๆตรงหน้าเคาน์เตอร์อะ ตะโกนเรียกเราเว้ยว่าน้องน้องน้องเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ผมก็แบบหันไปมองนิติแล้วแบบไม่รู้จะพูดยังไงดี แล้วพี่เขา แล้วพี่เขาก็เหมือน เหมือนเห็นสีหน้าผมว่าไม่โอเคอะ พี่เขาก็เลยบอกว่าน้องมีอะไรบอกพี่ได้นะ เออ ผมก็ตัดสินใจครับ เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องผม พี่นิติเขาก็แบบอ้ำๆอึ้งๆแบบเหมือน เหมือนรู้อะไรบางอย่าง แต่ไม่ยอมบอกผมเว้ย แต่เขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า อา เราก็เห็นหน้ากันมาบ่อยนะ อยู่กันมาปีสองปีแล้ว พี่พูดอะไรมากไม่ได้ แต่พี่บอกน้องได้คำหนึ่งว่า ถ้าน้องจะย้ายออกอะ เดี๋ยวพี่ทำเรื่องให้แล้วก็คืนมัดจำเต็ม พี่จะไม่ตรวจห้องด้วยว่ามีอะไรเสียหาย คือพี่จะไม่หักค่ามัดจำเลย เราก็แบบ เฮ้ย ได้เหรอวะ คือปกติอะ ถ้าย้าย ถ้าจะย้ายออกจากหออะ เขาต้องไปตรวจห้องใช่ไหมว่ามีอะไรเสียหาย มีผนังลอกอะไรหรือเปล่า หรือว่าต้องมีค่าทำความสะอาดห้อง แล้วก็หักออกจากค่ามัดจำ แต่พี่เขาบอกว่าเขาจะคืนให้เต็มเลย ไม่หักอะไรเลยทั้งนั้น เราก็เอะๆใจแล้วเราก็แบบ อาๆโอเคพี่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนก่อน เราก็เก็บความสงสัยเนี่ยไว้ในใจเว้ย แล้วเราก็นั่งแท็กซี่ไปหาเพื่อนที่หอ พอเราถึงห้องแล้วอ่ะ คือเพื่อนทุกคนแม่งนั่งอยู่บนโซฟาแล้วมองมาที่เราอ่ะ เหมือนแบบรอการมาของเราเว้ย พอเราเปิดประตูห้องเข้าไปปุ๊บ ไอ้เพื่อนคน ไอ้เพื่อนคนที่เราโทรหา ไอ้เจ้าของห้องอ่ะ มันก็แบบพูดขึ้นมาเลยว่า เฮ้ยมึง มึงเจอแล้วใช่ป่ะ ไอ้เราก็แบบ อะ อะไรนะ มันก็ย้ำคำ มันก็ย้ำออกมาอีกว่า มึงเจอแล้วใช่ไหม คือตอนนั้นน่ะ สมองเราแบบ ประมวลผลไม่ทันเว้ย เราก็ถามมันไปว่า เจออะไร มึงหมายความว่าอะไร แม่งก็บอกมาเลยว่า ผีไงไอ้เหี้ย มึงเจอผีแล้วใช่ไหม โมเมนต์นั้นน่ะ ผมก็แบบ เหมือน enlight เหมือนแบบมีแสงมาส่องให้ผมอะ มาแบบ มาทำให้ผมแบบกระจ่างเลยว่า ไอ้สิ่งที่กูเจอเนี่ย ไอ้สิ่งแปลกๆที่กูเจอ ที่ ที่เจอเนี่ย คือมัน มัน มันคือผีเว้ย เออ แล้วพอผมได้ยินคำนั้นอะ ผมก็ถามไปเลย มึงรู้อะไร มึงรีบพ่นออกมาให้กูฟังเลยนะ ไอ้เพื่อนมันก็รวมหัวกัน แล้วก็เล่าให้ผมฟังว่า ไอ้ตอนปิดเทอมเนี่ย มันมีเด็ก อ่า มันมีแฟนคู่หนึ่ง ที่อยู่ที่หอที่แบบไม่ได้กลับบ้าน แล้วเหมือนกับว่าเขาเมากันทั้งคู่ แล้วเหมือนมีปากเสียง ตัวผู้หญิงเองอะ เหมือนน้อยใจที่ผู้ชายแบบ ไม่เอาใจใส่หรือว่าจะทะเลาะกันเรื่องมือที่สามอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว ผู้หญิงก็เลยตัดสินใจที่จะกระโดดตึกออกมาจากห้องเขาจากชั้นแปด ผมก็แบบ อ๋อ ไอ้ที่ผมเห็นเงาแฟบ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 อะ ผ่านระเบียงผมไปอะ อาจจะเป็นน้องผู้หญิงคนนั้นก็เป็นได้เว้ย เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ อ่า ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครมีเรื่องอะไรที่อยากให้ผมไปอ่าน แล้วมาเล่าในสไตล์ของผมเนี่ย ก็เชิญคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ผมฝากด้วยนะครับ กด subscribe ให้ช่องตงฉิน แต่อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะ เพื่อที่ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ